ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 381 กระจกคริสตัลและไข่ ถังซานลังเลอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า ข้าก็ไม่ค่อยแน่ใจนัก ดูเหมือนว่าจะเป็นที่เก็บของไว้ใช้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับพลังทางสายเลือดที่ข้าสัมผัสมา ข้าดูเหมือนจะสามารถเก็บมันไว้ได้แต่ปริมาณที่เก็บไว้นั้นเกี่ยวข้องกับพลังบำเพ็ญเพียรของข้า และข้ายังอยู่ไกลเกินกว่าที่จะเทียบกับฝ่าบาทได้ น่าสนใจ แม้ว่าข้าจะถูกเรียกว่าทำอะไรก็ได้ทุกอย่าง แต่ข้ากลับมองไม่ออกว่าสายเลือดของเจ้าคืออะไร เจ้ายังมีความสามารถในการกระตุ้นโจมตีพลังจิตของเจ้าโดยตรง นั่นไม่ใช่พลังทางสายเลือด แต่เป็นพลังจิตชนิดหนึ่ง นานมากแล้วที่ข้าไม่เห็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจอย่างเจ้าตอนนี้เจ้าสบายดีหรือเปล่า ถังซานไม่เอ่ยอะไรอีก การพูดจาให้น้อยก็เป็นเรื่องดี ราชาอสูรคริสตัลกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า ความสามารถของเจ้ายังต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง วิธีการฝึกสายเลือดต่างๆของเจ้าอาจถูกสอดแนมโดยกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ได้อย่างง่ายดาย วันนี้ข้าจะมอบของวัตถุธาตุ2ชิ้นให้กับเจ้า ในอนาคตข้างนอกหากใครตั้งคำถามกับเจ้า สิ่งนี้มันสามารถปกป้องเจ้าได้ อย่างไรก็ตามเมื่อเจ้าพร้อมที่จะทะลวงผ่านระดับพระเจ้า เจ้าเองต้องมาที่พระราชวังคริสตัลและข้าจะปกป้องเจ้าเอง เมื่อถังซานได้ยินคำพูดนี้ของเขา ในที่สุดถังซานก็ถอนหายใจโล่งอก นี่หมายความว่าราชมารคริสตัลผู้นี้ไม่ได้ถือสาความสามารถของเขา บางทีคงมีเพียงเขาที่เข้าใจความสามารถหลากหลายของคนผู้นี้เท่านั้น อย่างไรก็ตาม เขาไม่รู้ว่าทำไมเขามักรู้สึกว่าราชามารอันดับหนึ่งคนนี้พูดง่ายเกินไป และไม่ได้สอบถามเกี่ยวกับความสามารถของเขามากนัก ข้ายังมีคำถามอีก ราชาอสูรคริสตัลกล่าวขึ้นมาอย่างกระทันหัน ถังซานใจสั่นระรัว เชิญท่านกล่าว ราชาอสูรคริสตัลกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า ทำไมเจ้าถึงควบคุมน้ำของข้าได้ นั่นคือความสามารถของน้ำที่ไหลผ่านจักรวาล เจ้ายังมีสายเลือดเช่นนี้อยู่อีกหรือ แม้ว่าเจ้าจะมีการควบคุมธาตุน้ำ เจ้าก็ไม่ควรกีดกันข้าจากการควบคุมธาตุน้ำ แต่เจ้าปล่อยธาตุน้ำเพียงอย่างเดียวเจ้าทำมันได้อย่างไร ถังซานกล่าว ข้าเหมือนจะมีพรสวรรค์มาแต่กำเนิด ข้าสามารถควบคุมธาตุน้ำได้ในระดับหนึ่ง แค่ควบคุมได้งั้นเหรอ ราชาอสูรคริสตัลถามอย่างเย็นชา ครับคำถามนี้มันยากเกินที่จะตอบ โชคดีที่ราชมารคริสตัลไม่ได้ถามต่อมันเพียงมองเขาด้วยสายตาแปลกประหลาด มันโบกมือขวาออกไปมีสิ่งของสองชิ้นบินมาทางถังซาน สิ่งแรกที่บินมาตรงหน้าเขาคือกระจกกลมกระจกมีขนาดเท่าฝ่ามือและทั้งตัวถูกแกะสลักจากคริสตัล กระจกมีแสงลวงตาราวกับว่ามันมีความมหัศจรรย์เป็นพิเศษ นี่คือกระจกคริสตัลของข้ามีเพียง9ด้านเท่านั้น มันเป็นตัวแทนของตำแหน่งพระราชวังคริสตัลของข้านอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในวัตถุสำคัญ ถ้าใครตำหนิหรือทำร้ายเจ้าเจ้าจงแสดงให้มันดู กระจกคริสตัลสามารถจำลองพลังทางสายเลือดได้ด้วยพลังจิตแต่สามารถใช้งานได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ขอบพระคุณครับสามารถคัดลอกพลังทางสายเลือดได้ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ข่ายมนสามารถทำได้ ในนั้นมันน่าจะมีพลังที่แท้จริงของราชามารคริสตัลอยู่ภายใน สิ่งของชิ้นที่สองก็ลอยมาตรงหน้าของถังซานแล้วนั่นเป็นลูกกลมๆทั้งตัวดูโปร่งแสง พื้นผิวของมันมีลวดลายที่สวยงามคล้ายกับดอกไม้น้ำแข็งมันเปล่งแสงแวววาว มันมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 ฟุตเมื่อได้รับมันมามันหนักมาก มันมีขนาดไม่ต่างจากค้อนทลายสวรรค์ของถังซาน ราชาอสูรคริสตัลกล่าวนี่คือไข่ใบหนึ่งเป็นไข่ที่แปลกประหลาดที่ผ่านการเลี้ยงดูมาตั้งแต่วันมะรืนนี้ นอกจากนี้ยังเป็นการทดสอบที่สองสำหรับเจ้าเมื่อมันฟักออกมาแล้ว งานของเจ้าคือการปกป้องมัน และไม่ให้มันได้รับบาดเจ็บใดๆจนกว่าเจ้าจะทะลวงผ่านระดับพระเจ้าและนำมันกลับมา การทดสอบของไข่งั้นหรือ ถังซานตะลึงงันมองไข่ที่ไม่รู้ว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใด ราชมารคริสตัลกำชับว่าไม่ว่ามันจะต้องการอะไร เจ้าก็ต้องพยายามตอบสนองมันให้มากที่สุดหากมันได้รับบาดเจ็บใดๆการทดสอบของเจ้าไม่เพียงแต่ล้มเหลวแต่เจ้าจะต้องตายอีกด้วย จิตวิญญาณของเจ้าต้องแตกสลาย ดังนั้นเจ้าจะต้องปกป้องมันด้วยชีวิตของเจ้า มุมปากของถังซานกระตุกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมราชามารคริสตัลถึงมอบหมายภารกิจให้เขา แต่ตอนนี้อีกฝ่ายรู้ความลับมากมายของเขาและก็ไม่ได้ทำร้ายเขาอีกตนเองเลยไม่มีคุณสมบัติที่จะคัดค้าน ขอรับถังซานตอบตกลงอย่างจริงจัง ไปเถอะราชามารคริสตัลโบกมือเสียงดังทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านแปรเปลี่ยนเป็นแปลกประหลาด เมื่อสายตาของถังซานชัดเจนขึ้นอีกครั้งเขาก็ปรากฏตัวที่เชิงเขาของภูเขาผลึกศักดิ์สิทธิ์แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่เหนือบันไดยังคงดูแปลกพิสดารและในตอนนี้มันว่างเปล่าไม่มีแม้แต่นักปีนเขาสักคน ถังซานในตอนนี้รู้สึกเหมือนอยู่ในความฝันหากไม่ใช่เพราะไข่และกระจกคริสตัลในมือเป็นของจริง ราวกับว่าทุกอย่างในก่อนหน้านี้เป็นภาพลวงตา ถังซานรีบเก็บของฝากที่ราชามารผลึกมอบให้กับตนทั้งสองชิ้นลงในกำไลเก็บของของตนเอง ถังซานสูดหายใจเข้าลึกๆการปีนเขาในวันนี้ช่างน่าตื่นเต้นจริงๆเขาไม่คิดจะปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์อื่นอีกอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้วางแผนที่จะผ่านการต่อสู้แบบกลุ่มในโคลอสเซียม ด้วยสามสิ่งวัตถุศักดิ์สิทธิ์นี้เขาเชื่อว่าโคลอสเซียมก็ไม่กล้าที่จะทำให้พวกเขาลำบากใจ เขาเดินออกจากทางเข้าของภูเขาคริสตัลศักดิ์สิทธิ์และมีคนรอเขาอยู่ข้างนอก ในยามนี้ใบหน้าฉายแววตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก กูลี่มองถังซานอย่างตื่นเต้นแล้วกล่าวว่าชนะเขาชนะแล้วฮ่าฮ่า เสี่ยวถังเจ้ายืนหยัดได้นานไหมเจ้าชนะด้วยหรือเปล่า เจ้าชนะกี่รอบ ถังซานยิ้มแล้วถามกลับแล้วท่านล่ะ กูลี่กล่าวว่าสองรอบฉันชนะสองครั้งติดต่อกันและชนะตัวเองสองครั้ง คุณไม่ได้เตือนฉันให้คิดเกี่ยวกับจุดแข็งและจุดอ่อนของฉัน ในรอบแรกฉันคิดว่าแล้วว่าข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันคือการปรากฏตัวก่อนแบบจำลอง จากนั้นฉันก็พุ่งเข้าไปหามันทันทีใช้เวลาเร่งความเร็วโจมตีมันทันทีไม่เปิดโอกาสให้มันตอบโต้ใดๆกดดันให้ชนะแต่มันใช้เวลาในการควบคุมฉันและฉันก็ใช้มันฉันชนะด้วยข้อได้เปรียบของการโจมตีครั้งแรก ในรอบที่สองก็ยังคงคัดลอกฉันคิดว่ามันจะมีวิธีที่จะตอบสนอง คราวนี้ฉันเร่งตัวไม่ใช่พุ่งเข้าหาอีกฝ่ายอีกต่อไปแต่อาศัยจังหวะที่มันยังไม่ปรากฏตัว เร่งใช้ค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนให้เร็วขึ้นรอจนมันออกมาฉันก็หมุนไป 7-8 รอบแล้ว จากนั้นเปลี่ยนเวลาให้มันเพื่อให้มันไม่สามารถควบคุมเวลาได้จากนั้นฉันแค่ทุบและแทงมันซะ เหลือรอบที่3แต่ข้าใช้พลังไปค่อนข้างมาก พลังค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วนด้านหน้ามีปัญหา จึงถูกอีกฝ่ายฉวยโอกาสโต้กลับและถูกโจมตีพ่ายไป น่าเสียดายจริงๆฉันเกือบจะผ่านรอบที่3ได้แล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่ายังมีอีกกี่รอบถ้ายังสู้ต่อไปคิดว่าคงยากมาก มันยากเกินไปไม่ไหวแล้ว แล้วคุณละชนะกี่ครั้งแล้ว ถังซานยิ้มแล้วพูดว่าที่จริงแล้วเจ้าไม่สามารถสู้ได้อีกต่อไป หากเจ้าชนะติดต่อกัน3รอบ มันก็จะถึงครึ่งทางของภูเขาแล้วจากนั้นสิ่งที่เจ้าจะต้องเผชิญจะเป็น3ร่างจำลองของตัวเอง หา3คน ทำไมตั้ง3คน แล้วเราจะสู้กันยังไง ดังนั้นกูลี่จึงมองถังซานด้วยสีหน้าที่เหม่อลอย ถังซานยักไหล่แล้วกล่าวว่าดังนั้นเจ้าดูสิข้าก็กลับมาแล้วไม่ใช่หรือ เขาไม่ได้บอกว่าเขาเคยเห็นราชาอสูรคริสตัลมาก่อนเพราะเขาไม่สามารถอธิบายได้ ว่าเขาเอาชนะแบบจำลองทั้ง9ตัวได้อย่างไรด้วยความสามารถในปัจจุบันของสหายและพันธมิตร การได้เห็นแบบจำลองทั้ง3ตัวเป็นขีดจำกัดของพวกเขาแล้ว มันน่ากลัวเกินไปไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีใครปีนเขา อย่างไรก็ตาม การควบคุมเวลาของฉันกับแบบจำลองเป็นประโยชน์กับฉันมาก มันทำให้ฉันมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับการควบคุมเวลา ดังนั้นกูลี่จึงกล่าวจากใจจริง ถังซานยิ้มแล้วพูดว่า งั้นก็ไปกันเถอะคราวหน้าลองพยายามต่อสู้กับร่างตัวเอง3คนดู กูลี่กระหัวและกล่าวว่า มันค่อนข้างยาก การคัดลอกครั้งที่3นั้นแข็งแกร่งกว่าฉันอย่างเห็นได้ชัด ราวกับว่าพลังของมันสูงกว่าฉันหนึ่งระดับ ฉันยังต้องฝึกฝนอีก พระราชวังคริสตัล ภายในพระราชวังคริสตัลขนาดใหญ่ทุกอย่างถูกประดับขึ้นโดยคริสตัลมากมาย และสวยงาม ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และทุกกำลังใจ